รีวิวของที่ productive ที่สุดในชีวิตนั่นก็คือที่ตัดเล็บของ Xiaomi แล้วก็ที่ตัดขนจมูกที่เล็มขนจมูกของ Xiaomi นะครับ ปีที่แล้วมีไอเดียหนึ่งเนาะก็เป็นมนุษย์ที่ชอบ explore สิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่า ความ productive เนี่ยมันคือเวลาที่มันควรจะมาใช้กับสิ่งที่มีคุณค่าเท่านั้นบางบางครั้งเราก็ต้องเอาเวลาไปเสียเวลากับการตัดเล็บอ่าหรือตัดขนจมูกอะไรเงี้ยตัดเล็บเนี่ยใช้เวลานานมากเนาะแต่ละครั้งนะครับผมก็เลยลอง search แล้วก็อุ้ยมันมีจริงๆด้วย Xiaomi สร้างโลกจริงๆเลยนะครับ Xiaomi มีทุกอย่างเนาะ Xiaomi เราก็เลย search ว่ามันมี gadget ไหนบ้างที่เป็น gadget ที่ช่วยทำให้เราอะครับช่วยตัดเล็บได้ง่ายขึ้นบ้างมันก็เลยจะเจอเจ้าตัวนี้ Xiaomi Seemagic นะครับตอนนั้นซื้อมาราคาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย แหละเท่าตอนนี้แหละใน Shopee Lazada เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้ากดจากลิงก์ก็ผมจะได้ affiliate นิดนึงเอาไปซื้อ gadget มารีวิวตัวต่อไปนะครับถ้าใครอยากอุดหนุนก็กดกดลิงก์ตามนี้ได้นะครับ มันคืออะไรมันคือจริงๆถ้าใครได้ลองรีวิวดูรีวิวหลายตัวนะครับมันไม่ใช่ที่ตัดเล็บมันคือตะไบเล็บ ก็คือพอเปิดมาปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนตะไบนะครับตะไบแล้วเรากดค้างไว้ชึบ ค้างไว้นิดนึงเนาะตอนแรกที่ซื้อมาก็งงมากไฟมันจะขึ้นนิดนึงนะครับ มันกดไว้นานสักพักนึงเลยอะ เหมือนน่าจะป้องกันอันตรายนะผมคิดว่าฟีเจอร์มันนะอ่ะแล้วมันก็จะดังนะครับเนี่ยประมาณเกือบสิบวิเลย มันก็นี่จะเป็นไฟขึ้นนี่นะครับ อืมก็จะสั่นมีเสียงสั่นๆอะไรเงี้ยนะ อืม แล้วกดอีกหนึ่งรอบ มันก็จะเบาลงแล้วก็อีกหนึ่งรอบก็จะปิดมีแค่สอง สอง step เท่านั้นนะครับมีแค่สอง step เท่านั้นซึ่งวิธีการใช้งานเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองกันบอกตัวเครื่องก่อนมีแค่ปุ่มนะครับมีแค่ฝานะครับแล้วก็เออเนี่ยมีรูสำหรับชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนเลยอ่ะมันไม่ได้ใช้บ่อยเนาะสองอาทิตย์ครั้งอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาตัดเล็บให้โชว์กันซึ่งการตัดเล็บของผมในวันนี้นะตัดเล็บของผมวันนี้ผมจะเล็บประมาณนี้ รีวิวเล็บตัวเองนะครับ ข้างหนึ่งจะตัดด้วยตัวนี้ อีกข้างหนึ่งจะตัดด้วยตัวนี้ แล้วเดี๋ยวจะจับเวลากันว่า มันเร็วขึ้นหรือเปล่าเนาะแล้วเดี๋ยวดูกันว่าพอตัดเล็บเสร็จเล็บมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับอยู่ด้านหลังแล้วเราก็สามารถเปิดง่ายๆ ยู เอ็กซ์ มันดีมากเปิดตรงนี้ปุ๊บกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ไปทิ้งเล็บได้เลยเนาะนะครับ นั้นไปลองตัดด้วยข้างปกติกันก่อนนะครับวุ่นวายของการตัดเล็บแต่ละครั้งเนาะบางคนอาจจะเอาถังขยะมาผมก็เอาถุงพลาสติกมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัดบางครั้งมันก็เข้าถุงไม่เข้าถุงบ้างเนาะ อ่ะโอเคเราจะเริ่มตัดกันนะครับสาม สอง หนึ่งไปซึ่งถ้าใครซีเรียสหรือชอบการที่แบบต้องตัดให้มันสวยๆเนาะเราก็ต้องเล็มแบบ เล็มทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยเนาะถึงจะได้แบบเล็บ สวยๆอย่างเงี้ยเนาะห้าเล็บนะครับใช้เวลาไปประมาณ หนึ่งนาทีเนาะห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับต้องเล็มๆนิดนึงเนาะ ผมเปิดก่อนเนาะเหมือนที่เมื่อกี้บอกนะครับกดค้างไว้นะครับอ่าพอมันดังอย่างนี้แล้วเนาะไฟติดแล้วนะครับเริ่มกันวิธีการใช้งานง่ายมากครับมันคือการถูครับ เอาเล็บเข้าไปจ่อเนาะแล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ นี่ออกมาอ่ะ ผม ก็คือไม่มีทางบาดมือแน่นอนเนาะตัดให้ ลูกๆหรือว่าเด็กๆที่ซนๆได้นะครับอีกข้างนึงนะครับอุ้ยลืมจับเวลา ถือสิบสิบวินาทีแล้วกัน อย่างนี้ครับชึบ อืมออกมาแล้ว เนี่ย เอาจริงเสร็จแล้วมันก็จะตกออกมาบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนิดหน่อยเลยเนาะ เพราะมันเป็นการตะไบนะ ไม่ต่างกันมากถ้าบวกเมื่อกี้ไปประมาณสิบนาทีนะครับสิบวินาทีก็จะประมาณเนี่ยห้าสิบพอๆกันพอๆกันเอาจริงๆผมจับเวลาให้ดูเพราะว่าอยากให้เทสความเร็วเฉยๆนะครับ อ่ะโอเคผลของการตัดนะครับนี่มันก็จะมีเล็บ มันก็จะมีเล็บมาโชว์กองไว้ตรงนี้นะครับที่มันถูกตะไบเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทิ้งก็คือกดแค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเดียวปุ๊บอืมมันก็จะลงถุงที่ผมวางเอาไว้นะครับประมาณนี้เลยใช้งานง่ายมาก เอาจริงข้อเสียนิดเดียวคือตัดเล็บเท้าไม่ค่อยได้เนาะเล็บเท้าบางทีมันหนากว่าผมพยายามลองหลายรอบแล้วสุดท้ายเล็บเท้าก็ต้องใช้อันนี้อยู่ในบางเล็บเช่นแบบนิ้วโป้งเงี้ยครับ ก็บ้างแต่เอานิ้วเท้ามันก็เหมือนจะช้ากว่าปกติอยู่แหละช้ากว่ามืออยู่แล้วความรู้สึกนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะมันก็เลยนานๆทีตัดเล็บเท้าครั้งหนึ่งแต่อันเนี้ยก็จะตัดทีๆได้เช่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็จะทำให้แบบไม่มีบุคลิกเล็บยาวไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนึง Xiaomi Showsee นะครับเป็น เอ่อที่เล็มขนจมูกเนาะใช้ถ่าน ชึบชึบชึบ สาม เอ นะครับต้องบอกเลยว่ามีฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากก็จะมีแค่ปุ่ม อ่ะเปิดปิดเนาะแล้วก็มีรูเอาไว้เสียบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมาเปิดออกมาทำความสะอาดได้หมุนหมุนออกมาทำความสะอาดได้เห็นไหม นี่ เห็นไหมวิธีการใช้งานก็ง่ายมาก เรากดเปิดมันจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับกดเปิดปุ๊บได้ยินเสียงแบบนี้อ่า ก็เอาเข้าไปเลยแล้วก็หมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ มันไม่บาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนตัวมีดมันอยู่ข้างในเนาะ จบ ทำทุกวันได้ โอเคสองสิ่งนี้เนาะเลยเป็น Gadget ที่ประทับใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีที่แล้วเนาะซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเออ Xiaomi แม่งสร้างโลกแล้วแม่งเปลี่ยนโลกจริงลดระยะเวลาการดูแลตัวเองได้เยอะมากๆเลยแล้วก็สบายมากขึ้นมากๆเลยนะครับจริงๆยังมีอีกหลายๆตัวของ Xiaomi เนาะที่เราเล็งอยู่นะครับเช่นพวกที่ฉีดฟันน่ะที่เป็นเป็นน้ำเอาไว้ฉีดเศษอาหารตามซอกฟันอะไรเงี้ยหรือแบบไม้ที่เอาไว้ส่องแคะหูอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็จะลองแผนในการซื้อแล้วมาลองรีวิวให้ดูกันนะครับถ้าใครสนใจสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะถ้าใครอยากจะ affiliate ให้ขนมผมหน่อยๆก็กดที่ลิงก์นั้นเพื่อไปซื้อหรือไปดูของกันนะครับ Gadget รอบหน้าเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับ